เฮ้ย มองอะไรวะ เอาปะล่ะ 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 จะเอาปะล่ะ <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย รถสวยดีว่ะนาย อ่ะรถสวยดีอ่ะ อืม ขอต่อยอีกทีได้ปะ ขอแตะรถสักทีได้ไหม ขอสักที <laughs> ขอสักที เฮ้ยหนีอะไรกันหนีอะไรกัน เอาอะไรนั่นลงไปนอนทำอะไรวะ อุ้ย โอ้ยติดหนึ่งดาวเองไม่เป็นไร อุ้ย อุ้ยมันระเบิดยาวเลยเว้ยเอาสองดาวแล้ว ว่าไง รถสวยดีนะเนี่ย เฮ้ยอะไรติดวะเดี๋ยวปัดให้ เฮ้ยปัดเบ้า เอา เฮ้ยเฮ้ยถอยไปไหนมานี่ จะไปไหนโอ้กระเด็นหัวทิ่มเลย อืมกระทืบกระทืบ กระทืบ อ้าวสวัสดีครับคุณตำรวจ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับอืม ว่าไงว่าไง ไงว่าไงจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนรู้จักไซตามะเปล่าไอ้น้อง รู้จักไซตามะเปล่าไอ้ไอ้น้องเล่นปืนอยู่นั่นแหละ <laughs> มึนอะไรมึนอะไร <laughs> กระเด็น เว้ย เว้ยเครื่องบินมาว่ะ ขึ้นมาว่ะ อืมเออเออเก็บปืนหน่อยครับ ขอปืนหน่อย โหลูกซองจะสอยเครื่องบินได้ไหมเนี่ย อืม อืม ว่าไงครับพี่ ว่าไงอืมต่อยแว่นแตก ต่อยแว่นแตก รถสวยดีนะครับโอ้ยโอ้ยรถทับ อ้าวชิบหายแล้ว ทำไงเนี่ยอุ้ย ทำไง อ่า วิชานี้เรียนมาสไลด์ออกใต้ท้องรถ ยิงอะไรนักหนาฮะไอ้แว่น ถึงรถตำรวจแม่งเลย อืมชนแม่ง เอ้า แย่ละ สี่ดาวแล้ว <laughs> แว้นกันแว้นแว้นก่อนแว้นก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมตัวเปล่าตำรวจมากันทั้งสอนอเลยเหรอวะเนี่ย ชนแม่งเลย เอาเวลาเนี่ยให้ทั้งสอนอเลยขอแค่มือเปล่านี่อ่ะ อ้าวว่าไงโอ้ยสวัสดมาเลยเหรออืมอืม ขอปืนหน่อยครับ มันใช่เครื่องบินวะเอา อ่าได้ปืนยังวะเอาไม่มีปืนนะ ปาระเบิดแม่งเลยเอา นี่ปาระเบิดไปแล้ว หากได้ปืนว่ะ หากได้ปืนว่ะโอ้ยโอ้ย อืมอืมขอปืนหน่อย สวยสวยสวย ใส่คนขับดิ ใส่คนขับ อ้าวกระสุนหมด เออ โอ้ยลูกสองตั้งโคตรเท่ ลูกสองตั้งโคตรเท่เลย โอ้อะไรเนี่ยผมตัวเปล่าพวกคุณลุมยิงผมอย่างนี้ได้ไงเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เออเออเออ เอาล่ะ ปืนก็ทำอะไรผมไม่ได้ครับตอนนี้ ปืนก็ทำอะไรผมโอ้ยต่อยวืด เออเออเออจากไซตามะป่ะน้อง ก่อนจะเป็นก่อนจะมีไซตามะก็มีผมมาก่อนนี่แหละ จากต่อยไอ้คนขับเครื่องบินวะหืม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  ต่อยไม่ได้สักที อุ้ยล่วงหนึ่งเว้ย อุ้ยล่วงล่วง เฮ้ยคนขับ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้ม แล้วใครด่าหรอใครด่าหรอแอสโฮวะ ฮะไอ้นี่แน่เลยเนี่ยเสียงจากทางขวามือ พวกมึงใช่ไหมพวกมึงใช่ไหม ตายซะ เตะแม่ง <laughs> เออ เอา อ่าเมื่อกี้มันเป็น เป็นสูตรนะไม่ใช่ลงมัดอะไรเป็นแค่สูตรนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดู สูตรนี้ เออไม่ใช่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้น S ต้องพิมพ์ใหญ่ S O T Hot Hands นะครับเป็นสูตร ต่อยต่อยหมัดระเบิด อย่างนี้ อย่างนี้เอาไม่ได้เลยวืดเอาวาดเอ้ยวืด <laughs> นี่นี่นี่เอามันขี่หนีเอาไงเอาไงเอาไงนี่แล้วกันสองคนนี้แล้วกันว่าไง มือ ไอ้ที่ตำรวจยิงไม่ตายเนี่ยเพราะว่าใส่สูตรไอ้นี่ไปด้วย สูตรเอ่อ สูตรอมตะก็เขียนว่า PAINKILLER P I A N N killer อย่างนี้ ก็จะอมตะห้านาทีนะ แล้วที่ผมตายเพราะว่าเวลาหมดก่อน โอ้ย เอา เอาชนผมเหรอ ตำรวจไม่มาจับเขาอะนี่จัดการเองแม่งเลย ไอ้เนี่ยโดนรถชนเนี่ยเห็นไหมตำรวจไม่เห็นยิงเขาเลย โอ้โหเหยียบซ้ำด้วย อย่าให้วิ่งตามทันนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม